สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวแสงจ้า กับวันนี้ว่าสิเทพื้นโรงรถเฮียนอาเนาะค่ะนี่ ฝนตกมาอั่นรถติดเดี๋ยวตั้งรถไถดึงเนาะจ้า นี่จ้า กองเชียร์ก็หลายหลายพี่
ไม่ปูนไม่แล้วอ่ะ
รอลูกกองก็รอรถปูนมาแล้วเหรอ
เตรียมตัวเบิ้งรถปูนพนา
อะไร
นี่เหรอ
หลานข่อย
กองเชียร์หลายหลายพี่อะพี่อะ
เทปูนหมองจอดรถจ้า บ้านที่ลาข้างๆเนี่ยย้ายไข่นี่ล่ะ พูดน่ะพูดน่ะ พูดน่ะลูกข่อยหลานข่อย
กองเชียร์กองเชียร์พูดอะพูดอะ
รถปูนนะจ๊ะ
เด็กหน่อยบ่เคยเห็นรถปูน ตื่นเต้นมากๆเลย
มาเนี่ยปูนมาเนี่ย
นี่จ้ะทีมงานป้าลุง
รถปูนมานี่วันไหนยาย
ทีมงานคุณภาพจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวปูโทรบอกมา
รับเหมา
ถามที่ปูโทรลบไลน์
นอกสถานที่น้ำเด้อจ้ะนี่เด้อ
มาแล้ว ทีมงานคุณภาพค่ะ
มาแล้วมาแล้วรถซีแพ็กมาแล้วค่ะ
ขาเบิ้ง ขาเบิ้งรถปูนกับรุ่นมาสั่ง
ต้องว่าง ต้องได้ว่าได้ไหว โอ้ย
ต้องทำใจค่ะป้าอยู่กับอยู่ร่วมกับครีเอเตอร์ก็
เตรียมพร้อม ก้าวน้ำรถพื้นแล้วนะจ้านี่
โอ้ย
อย่างนี้แหละคุ้มเดียวกับครีเอเตอร์กระดุกกระดิกไปไหนก็
เขาทำไมอ่ะ กินน้
อย่ากลัวแต่ตากล้อง เจอแต่ตากล้อง
ำเออเออเออ เออ เนี่ย เฮ้ย
ต้องก็ขนไปนั่งกินเขา นั่นเดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่หนาบันไดไปอีกกลางตังหน่อย บ้านมา
โดน
โอ้มาแล้วโอ้อะไรเข้าตาลูก
ไม่มี
ไม่อยู่เข้าตาแสดงว่าเราตาบอด
มาแล้วมาแล้ว
แล้วจ่ายไป
ซีแพ็กมาแล้วรถปูนซีแพ็กมาแล้ว
บอกมาบอกมาโอ้ย
โบกจ้าโบกโบก มาแล้วจ้าวันนี้เทพื้นซีคิวจ้านี่ เป็นโล่งรถ จอดรถของอาแล้วค่ะเวลาฝนตกก็ลำบาก
สบายได้บาทนี้เสียฝนตกถอยออกมาแล้วออกมาได้พี่น้อง
เตรียมพร้อมลุย นี่จ้ะพื้นที่ ปูน4 คิวเนาะค่ะนี่ ต่างสี่คนจ้ะป้าลุง จ้ะ เตรียมตัวลุยจ้า โอ้ย พูดอะอุ้ยผู้กองเชียร์ เตรียมพร้อมจ้า เพิ่นกำลังต่อรางเนาะค่ะ กองเชียร์ก็หลายมื้อนี้ กองเชียร์เยอะมาก กองเชียร์เยอะมากเลย
ใจเป็นภูเขาเลยพี่น้อง
<laughs> ดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับ
ของเงี้ย ที่เจอ
คุณจ้ะ
ของบ้าน
เอเตอร์ยูทูบเบอร์
เกียรติที่สุดเลยล่ะพี่น้องของบ้าน สาหร่ายได้ แต่ว่าหลานมาเบิ่งเด็ก
เป็นอาเด้อค่ะเจ้าของบ้านเพิ่นนี่
ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง ตื่นเต้นค่ะ หลุดมาเดี๋ยว
ต่อรางแล้วเนาะจ้ะ
อ้าว
เตรียมพร้อม
ปล่อยหรือยังคะปล่อยหรือยังคะ ปล่อยมาจ้าปล่อย โอเล่ก่อนเด้อโอเล่ก่อน โอเล่ก่อนพะนะ ก็จะแม่นว่าบ้านเนาะ
โอ้ยโคเล่โคเล่พะนะพะนะพี่เถียนพี่เถียนได้ยินไหมพี่เถียน <laughs> ลูกข่อยเนี่ยพี่เถียนแจ้งเตือน
แล้วให้เอิญ
<laughs>
เราบอกว่าต้องเรียกพี่แต่มันก็จำได้แค่เดียวแรก เปิ้นปูเลยน้องนั่นพี่เดียว
เอาน้ำอันสีดใส่รางนะจ้ะบ่ให้ติดจ้ะ
ว่างไม่อายยาสูบ
นี่จ้ะ
โอ้ย แม่นบ่ว่าง เขาว่าบ่ว่างยาของแย่ไม่วางยาไม่วางยา
<laughs> อดสองภาษาต่อป้าเอ้ย เออ
หรือยัง
นี่แหละจ้ะคืองานของพวกทุกข่อยอ่ะ มาแล้วลวดลวดลวด เร็วเร็วเร็วมาแล้วค่ะ รีแพกมาแล้ว
โคเลก่อน
โคเลโคเลเตี๋ย
บอกว่าโคเลก่อนเอาเลยโคเล
เตรียมพร้อม โคเลโคเล
นี่หัวยังสือสืออยู่
เอาก็สะอ่อนเนาะ
ต้องร้องเพลงวัน
มันป่วยก้อนมัน
อวยพรวันเกิดให้พี่เถียนก่อนเร็วๆ Happy birthday to
เออนะพี่เบิร์ดก่อนลูกให้พี่เบิร์ดก่อน
โย
เฮ้ เก่งมาก
เป็นไง
โชบ้านไหน
เอามันดีแล้ว
แล้วลูกมาแล้วค่ะลือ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  กวาดเอมาแล้ว
นี่ไม่ได้ของนาง
จ้ะ มาแล้วปล่อยยาวเลยยาวไปยาวไป นี่จ้ะกวาดเรื่อยๆจ้า
ชอบไหมลูก เทแล้วลูกเทแล้ว เคยเบิ่งแต่อยู่ในอันคลิปวันนี้ของจริงได้อลูกของจริง อันนี้ของจริงเนี่ย ของจริงนะคะวันนี้ของจริงรถปูนของจริงค่ะ มันเป็นหนังมากกว่า
ลวดลวดลวด
พูดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวทำงานอ่ะ
ลวดลวดมาแล้วเกียร์เกียร์เกียร์ โอ้โห
จริงๆด้วยจริง
ตื่นเต้นไหมน้องกรณ์
ไหล
ไหลลวดลวดเลยเหรอลูก
ลวด
ลวดลวด
เออ เออ ปูน หม้อปูนหม้อปูน
เรียนหาใหม่ หาใหม่หาตังค์อ่ะแม่
อีที่
ง่ายง่ายง่ายเออ
ง่ายมอง
ง่ายมองง่ายมอง
ทีมงานคุณภาพ
โดนแล้วได้บ่ได้เทปูนแม่นบ่ โดนแล้วเทปูนเป็นปีค่ะ แต่มาเฮ็ดเฮียนบ้านขึ้นเฮียนแตก
แล้วลงมาแล้วอ่ะ ปูน แล้วแกทำไมอ่ะ
ย่าแก้วก็ช่วยกัน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ยลูก
เฮ้ยร้านเขาสอน
พูดอะพูดอะเล็กน้อยดีใจไม่เคยเห็นรถปูน
เป็น
เวลาสายบ่าเจอเจอเดินเดินเอ้ยเอ้ยเอ้ยพูดอะ เก่งมากครับพี่สาย
ของแท้ เฮ็ดแต่ในเก็บไป
พูดอะ
เกิดมาได้2 ปีกว่าไม่เห็นแม่
พูดอะ โอ้โห
ครั้งแรกในชีวิตอีหลีได้นี่ค่ะพี่
เล็กน้อยตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย
ใจหลายเลยเอาแต่ไม่ที่รู้ไปเห็นรถ ถอดออกหนึ่งท่อนก่อนค่ะถอดออกหนึ่งท่อน
ถอดล่างออกแล้วจ้าบัน
อาทิตย์ที่เท่าไหร่ 2,000
2,050 บาทราคาเก่าอยู่
8,200แม่
2,050 บาท เต็ง240บอก กิด เต็ง240ก็ได้กี่ราคานี่ล่ะ
5 เย็น5ที่ถือเลขมานี่บอกว่าจะได้ไปแก้หมอที่ข้างหน้า นัดไปที่หลักผู้หัว ยากเลย
สเต็ง240บ่
สเต็ง240
เออสเต็ง240
ไปด้วยเห็นพี่น้องแล้วก็
อยู่ละ2,050 บาท
240ข้างล่างขอบคุณ
เอาอันนี้สเต็งคูณจะเอาไปนี่ก็ได้ วันนี้หวยออกได้จ้า วันนี้วันรวยนะคะ รวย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 กันทั่วหน้าจ้า
วันนี้ปฏิเทศหน้าบ้านเจ้าของเที่ยวกับคนถือได้หรอ ย้อนหยางย้อนบนเงิน
ดีว่าแลนดีว่าแลนเขาไปในขีดดินไส้เด้ล่ะ
ถามว่าไม่ย้อนนะก็มันเป็น
รถก็หนักเขาดูดอก
แค่จะ
จะเคียงเสียงเราจะต้นสินักกันได นักเติบอยู่เด้อเคียงเสียงกันได <laughs> ลำโพง
ว่าแดนหน้าบ้านหน้าบ้าน หน้าประตูของเนี่ย
โอ้เออ
ท่านอยู่แค่เข้ากันมาแล้ว ก็เดี๋ยวดินลง
มาอีกแล้วจ้านี่
ไม่ไหม ลูกประมาณตาย
มาแม่ลงมาแม่ มาลงมาเร็ว มาแม่ลงมา
สู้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  ใช่สู้สู้ นี่สู้สู้ใครเนี่ย สู้สู้
ขี้
โอ้โหสามมือเลยสามนิ้วเลยสู้สู้
มันอยู่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย ตอนนี้ผู้ปาดกับปาดได้บาดลุงยันว่าท่าน ไม่ละจ้าผู้กวาดกับกวาดผู้ลุงเป็นคนปาดจ้า ปาดหนาปูนแห่งเสมอเคลียร์หนาปูน กวาดพลาสติกออกไหมป้า
เงินดอก
ป้า ขวดพลาสติกออกไหมป้า
ป้าน้ำเลย
น้ำเลย
ทำไมอ่ะ
คุณพ่อ
โอ้โห รวดรวดรวด สู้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  ผู้ปาดกับปาดเลยลุงมันค้นปาดไปน้ำกลน เกลี่ยให้เรียบให้มันเสมอ
ได้ใจไหม ต้องไล่ ระดับมันตรงมันเป็นรับระดับ ระดับ
โยมที่ทำได้ว่าให้
มันก็จะลงไป
ห่วย30 ล้านออกมานี่ไงห้องเหลือแค่นี้พอเห็นไหมเลย เห็นในบ้านเห็นไหมเลย
30 ล้าน ผมไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่แล้วบอก
โอ้ยแม่โบราณ แม่โบราณเอ้ยมาดูเลย ยกเงี้ยไม่ให้ลูกสาวเจ้าให้เขาถือลอตเตอรี่ไว้เลย ปีน้ำน้ำเลย
คือยังไงเราจะไม่หกเก้า
หกเลขหกเก้ามาเลย เขาคือหกหก
ตลาดทั้งหมดขายผมไม่มารับ หกเก้าได้ครับบนข้างล่าง
ส่วนมากมันดังมันบ่ค่อยออก
นั่นไม่ปูน
วันนี้เราออกคนมาโอ้ยไอ้ตาเนี่ยมันซื้อพอดี
นั่นไม่ปูน
ไม่ยังไม่ออกเลย
แม่ นั่นไม่ปูน
ครับ
มันเหม็น
เหม็นปูนน้องเขาไม่ต้องดูไปไม่ต้องดูไหมถ้าเหม็นน่ะดูไหม น้องก็ถอยมาไกล ไกลเนาะ น้องเหม็นปูน แม่ไม่อยู่ไม่อยู่กินดู เดี๋ยวไปเบรกจังน้อยได้บ่ค่ะ เบรกจังน้อยก่อน เบรกจักแป๊บก่อน
ปวดว่าท่านเบรกเบรกเบรก
เบรกไว้ก่อนค่ะ
เบรกไว้ก่อน
เคลียร์ก่อน
ดึงเหล็กขึ้น เดินหน้าไปอีก ตีผู้เล็กอีกเจ้าของเที่ยไปเสียน เจ้าของเที่ยไปเสียวเหล็กก็ปูอยู่
สต็อปจ้า stop จ้า
แก้ว แก้วแก้ว
ก่อน ก่อนดูอะไร ดูรถปูนครับ บังคับ โอ้มาได้มอง ซุนไก่
บอก
ซุนไก่ มองอาบน้ำบักพีดก็ได้ดีแต่ว่ามองอาบน้ำ
นี่ละหมอมน้ำพี่แม่ย่าหนาหนาวมีแล้วนี่
เยี่ยง
เอออาบน้ำนี่แม่
เนี่ยอาบน้ำพี่แม่หนาหนาวแล้วเนี่ยแดดแดดเนี่ย
อาบน้ำตากแดดอยู่นี่นะ ตากแดดจังไหนเสียราคาอยู่ แต่ว่ามันก็สิแดดส่องคือเก่าแหละเนาะ ตักรถไปเอาเหล็กใส่เพิ่มอีกหน่อยต่อกันกับเอา
<laughs>
อีก เหล็กใส่เพิ่มก่อนค่ะ
เดี๋ยวรถบดก็มา เดี๋ยวรถบดก็มา
ครับลูกครับครับครับ
เดี๋ยวรถบดก็มา
สุดเลยสุด คือกดกล่อง <laughs> ได้แต่ละหัวกด
เหลือน้อยหนึ่งจะพี่น้องต้อน ลวดให้เด็กไว้เหม็นนะจ๊ะในพวกนี้ ให้เมดจ้ะ
อ้าวน้องบอล ไหนอ่ะ
ข้าน้อย
โอ้ย
โอ้ยหน่ออีพอคอย
พี่สาย สายโยนไปทำไม
หนู
น้องไม่โยนลงไปนะปู่โทจะตีนะ ยืนดี
ไม่ได้นะ
ๆลอยลงไป คุณงามเนาะ
ต้องทำใจจักหน่อยจ้าลูกหลานหลาย ลูกหลานเยอะใช่ไหมลูกใช่ไหมครับพี่สาย
ผู้ช่วยเดินให้แล้ว
เหรอปู่โทออกให้แล้วเหรอโอ้ยใครทำอ่ะ
ผู้ช่วยโดน
ใครทำ
ผู้ช่วยโดน
โยนอะใครทำลงไป
ผู้ช่วยพระ
สายฟ้าน่ะทำลงไหมลูก
ใช้พระโยนให้แล้ว แต่ว่าให้แล้วเนี่ย
ผู้โท โทโดนชี้
คุณแม่ก็นั่งเบิ้งให้กันจ้า จ้ะ นี่ เดี๋ยวน้อยเดียวจ้านี่เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้จอดได้สบายพี่น้องเอ้ยประหยัดติดตมแล้วฝนตกมาจ้ะตะกี้ลำบากค่ะ ฝนตกมารถติดแต่รถไถดึงรถไถลากเนาะค่ะนี่ รถอาก็มี2 คันรถเก๋งกับรถเบียดจ้ะ ปล่อยมาอีกแล้วค่ะ เอ๊มาอีกแล้วค่ะ กวาดจ้ากวาดสู้ๆจ้า เป็นกำลังใจให้จ้าคุณป้าคุณลุงจ้า ช่างฝีมือ ช่างฝีมือมีระดับด้วยจ้าเนี่ยรับงานนอกอาณาจักรก็รับจ้า จ้ะ ราคาเป็นกันเองค่ะ จ้ะ นี่จ้ะ เกลี่ยบัดนี้เกลี่ยให้เรียบเนาะค่ะเสมอกันเนาะค่ะ จ้ะ อันนี้สิเทกองไว้เนาะค่ะเฮาคอยสิเกลี่ยเนาะค่ะนี่หม่องปลาแล้วผูกเล็กด้วยจ้ะ จะกับทั้งหลังหม่องไอ้ รถปูนซี่แพ็คละค่ะ
ใครเหลือบ่กันเหลือเป็นหนา เดี๋ยวรถมาใส่รถ
หมดแล้ว รวดรวดรวดหมดแล้วจ้า ทีนี้ก็เหลือเต้าเคียเนาะค่ะ
บ่เสียประเทศสนา
นี่ค่ะ
แค่นานนี้
นี่จ้ะ นี่จ้ะเป็นนันวับเท่ ปูนซี่แพ็คแล้วค่ะ นะคะ กะ เสร็จแล้วค่ะรอเกลี่ยให้ งามแล้วจ้านี่ลุงโทกำลังเคลียร์จ้า นี่จ้ะ ทีนี้ก็สวยงามแล้วจ้าพี่น้องเอ๋ยพวกนี้ จ้ะ หนาฝนมากก็สิว่าได้ลำบากเลยเนาะจ้า นี่จะกวดเกลี่ยเกลี่ยให้เสมอแล้วค่ะนี่ กะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะจ้าพี่น้องจ๋าสาวแสงสีขาวขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้าเด้อ นี่จ้า สู้ๆจ้าทุกคน ก็คลิปนี้ขอลาก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ